คำพูดทรงพลัง ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิต ฟังทุกวันเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งและความโชคดี ฉันตื่นมาในตอนเช้า ฉันได้รับรู้ว่าวันนี้คือวันที่โชคดี ฉันขอบคุณพลังแห่งจินตนาการที่ยอดเยี่ยมที่เต็มเปี่ยมของฉัน ฉันฝึกพูดขอบคุณในทุกๆวัน ฉันยินดีรับทุกอย่างที่ฉันเคยร้องขอไป ฉันดึงดูดสุขภาพที่ดีแข็งแรง วันนี้จะเป็นวันที่โชคดีของฉัน วันแห่งไอเดียสุดบรรเจิดของฉัน วันนี้ฉันมีพลังใจที่ยิ่งใหญ่ ฉันอยู่กับปัจจุบันและสร้างอนาคต ฉันเก่งมาก ฉันทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าในทุกๆทาง จักรวาลกำลังจัดสิ่งต่างๆมากมายตามที่ฉันได้ขอไว้ วันนี้ฉันเขียนขอบคุณสิ่งที่ฉันนั้นประทับใจ พลังแห่งความสำเร็จอยู่ข้างในจิตวิญญาณในตัวฉัน ฉันทำงานอย่างใจเย็น ฉันมีบุคลิกภาพที่ดี ฉันใช้เวลาทุ่มเทให้กับตัวเองอย่างมาก วันนี้เป็นวันที่งดงามสำหรับฉันไปทั้งอาทิตย์ ฉันรู้สึกว่าฉันมีพลัง และวันนี้จะเป็นวันที่ดีของฉันตั้งแต่เช้าจดหัววัน ฉันจะบรรลุเป้าหมายทั้งหมดของวันนี้ ฉันอยู่กับความรักของชีวิตของฉัน ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ